3 ผ่านไป ขอ 3 ครั้งผ่านไป ไม่ได้ PIN ค่ะทุกคน เฮ้ย ตอนนั้นน้ำตาเริ่มจะร่วงแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ขอกด PIN ครั้งที่ 4 ขั้นตอนการขอกด PIN ครั้งที่ 4 แสดงว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ที่เราจะผ่านกระบวนการโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกคนฟังนะ อย่ากลัวการกดขอ PIN 4 ครั้ง วันน่ะกลัวมากเลยว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรผิดไป แล้วเงินฉันจะไปอยู่ไหน วันขอบอกจริงๆค่ะว่าณตอนนั้นวันมีเงินประมาณ 50,000 บาทในบัญชี ที่รอเข้าที่บัญชีไทยค่ะทุกคน แล้วมันเข้าไม่ได้ แล้วมันก็เข้าวันไม่ได้ด้วย ตอนนั้นวันเครียดมากเลยค่ะ และพร้อมจะเปิดช่องใหม่ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ก็คือวันต้องปิดช่องมาดามบ้านนาสวีเดน แล้วเปิดมาดามบ้านนาสวีเดน2 นะคะ เราก็เริ่มต้นใหม่ ตอนนั้นวันเตรียมใจแบบนั้นเลยนะ แล้วทีนี้นะคะ พอถึงขั้นการขอ PIN ครั้งที่ 4 มันจะมีขั้นตอนมาเลยค่ะว่าให้เรายืนยันตัวตนด้วยการส่งบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้ กระบวนการมันจะส่งมาให้เราเอง เมื่อเราขอ PIN ครั้งที่ 4 เราไม่ต้องรออีก 1 เดือนค่ะ ให้เราติดตามอ่านไอ้ตรงหน้า Google AdSense ที่เป็นชื่อน้องชายหรือเจ้าของบัญชีใหม่นะคะ มันจะบอกขั้นตอนเราเอง วันก็ไม่รู้ค่ะ วันก็ส่งข้อความหาน้องว่า เฮ้ยแก ฉันขอ PIN ครั้งที่ 4 แล้วนะ อย่าลืมนะ ไปตามที่ไปรษณีย์ ไปตามที่นู่นที่นี่ที่นั่น ในขณะที่วันขอ PIN 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันกรอกชื่อที่อยู่ ผู้รับเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนคะ คนที่ใช้บัญชีประเทศไทย ไม่ต้องกรอกชื่อที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ กรอกเป็นภาษาไทยได้เลย เพราะว่าวันน่ะทำครั้งแรกที่สวีเดน วันกรอกชื่อที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ถ้าที่เมืองไทย วันขอ PIN เดือนแรกไม่ได้ ขอ PIN ครั้งที่ 2 วันเลยเข้าไปตรงให้ยืนยันที่อยู่ เข้าไปแก้ชื่อที่อยู่ให้เป็นภาษาไทยค่ะ พอครั้งที่ 2 ไม่ได้ ครั้งที่ 3 ไปใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปอีกค่ะ เช่นชื่อบ้าน ชื่อบ้านเลขที่ ชื่อหมู่บ้าน ชื่อตำบล ชื่ออะไรแบบเนี้ย ใส่ลงไปอีกค่ะ ให้มันละเอียดลงไปอีกค่ะ อยู่ไทยกรอกไทยใช่ป่ะ ใช่ค่ะ กรอกเป็นภาษาไทย แล้วกรอกให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ป้าสุ ซอยไหน ตรอกไหน อะไรแบบเนี้ย กรอกลงไปให้ละเอียดที่สุดนะคะ ทีนี้นะคะ <laughs> ทีนี้นะคะ พอเรากรอกครั้งที่ 4 เปลี่ยนที่อยู่วันเปลี่ยน วันไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่นะคะ แต่วันไปเพิ่มรายละเอียดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ที่เขารอตอบคำถามเรานะคะว่าปัญหาฉันอยู่ตรงไหนเหรอ ทำไมฉันไม่ได้พิน เขาก็บอกว่า คุณลองแก้ไขที่อยู่ไหม คุณลองอะไรไหม วันก็โอ๊ย เพิ่มที่อยู่เพิ่มอะไรไป แต่วันนะไม่คิดที่จะเปลี่ยนบัญชีจากน้องชายไปเป็นน้องสาวอะไรแบบนี้นะคะ คือสมมุติว่า วันที่เรายื่นด้วยชื่อน้องชายแล้วมันมีปัญหา เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้องสาวค่ะทุกคน แล้วเราก็ต้องรออีก 4-5 เดือนอีกทีนึงน่ะ แต่ช่วงที่เราเปลี่ยนตอนนั้น ช่องเราจะไม่ได้รายได้แล้วนะคะ ช่องเราจะถูกปิดโฆษณานะคะ เราก็ต้องวันเคยมีลูกศิษย์นะคะ ไอ้ขุน อิตาลีค่ะ ไม่รู้ว่าแกหายไปไหนแล้วนะคะ ช่วงนี้ แกเคยโดนปิดการสร้างรายได้เป็นปี เพราะว่าแกขอพินไม่ผ่านสักที แต่เมื่อผ่านแล้วก็คือ ก็ได้รายได้ตามปกตินะคะ แกก็เคยมีประสบการณ์แล้วก็เล่าให้วันฟังมาแล้ว รอบหนึ่ง ส่วนตัววันเองนะคะ พอผ่านการขอพินรอบ 4 เราเตรียมอย่าลืมนะ เตรียมถ่าย รูปบัตรประชาชนหน้าหลัง ใบขับขี่หน้าหลังเอาไว้ค่ะ ถ้าบัตรประชาชนไม่ผ่าน มันก็จะส่งมาบอกว่าไม่ผ่านให้เรายื่นใบขับขี่ เท่านั้นเอง วันก็ไม่ผ่านนะคะ ยื่นบัตรประชาชนน้องชายไม่ผ่าน ยื่นใบขับขี่ค่ะ พอผ่านการขอพินรอบ 4 เขาก็เลยบอกว่า เขารู้แล้วว่าการส่งจดหมาย ส่งพินทางจดหมายมาถึงเรามีปัญหา งั้นขอให้เรายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน ทุกคน วันก็ส่งข้อความไปหาน้องบอกว่า รอรับจดหมายครั้งที่ 4 นะ ส่งไปแล้ววันคิดว่าจดหมายจะส่งไปที่น้อง ไม่เลยค่ะทุกคน พอขอพินครั้งที่ 4 ทุกอย่างดูง่ายไปเลยทีเนี้ย พอเรากดแค่ขอพินครั้งที่ 4 มันจะส่งขั้นตอนต่อมามาให้เราเลยค่ะ ว่าให้เรายืนยันตัวตน วันก็ส่งบัตร ใบขับขี่น้องชายค่ะ มันจะมีช่องให้เราส่งเองทุกคนอย่ากลัวขั้นตอนตอนนี้มันส่งเอกสารผ่านGoogle AdSense และอีเมลมาให้เราอัตโนมัติค่ะ วันก็ใส่ บัตรประชาใบขับขี่น้องชายไปปั๊บ แล้วเขาก็บอกว่าการยืนยันตัวตนของคุณสำเร็จแล้วทุกคนตลกมาก